สำบายดีพี่น้อง เอา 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 แม่หยังเว้าหยัง ยังมื้อคืนคือเว้าถึงกับลูกสาว
โอ้ย เห็นน้ำ เห็นว่าน้ำมันเต็มทางนี้ ทางโนนนารายณ์ อันนี้ยังทางนี้ อันฮอดแยกตำบลบ้านโนนดิ อำเภอโนนนารายณ์ สเรน สเรน สิมุ่งหน้าไปสนม ก็เลยเว้าเรื่องถึงเรื่องลูกสาว เพราะเป็นมืออาชีพของนางเมื่อคืนนี้ คนเฮามันการเป็นศิลปินเนี่ยมันอยู่ที่จิตใจเลยเด้ มันอยู่ในจิตใจ มันมาจังเมื่อคืนเนี่ยพอสั่งงานออกไปเนี่ยว่า ทุกคนเตรียมตัวนะ เพราะจังเมื่อคืนต้องขอบคุณเจ้าภาพไปนำเด้ เพิ่นบ่ได้ยากหยังเลย เพิ่นว่าขอให้แต่เล่น แต่ได้เล่นให้
เล่นให้เพิ่น
เล่นชั่วโมงเดียวก็ตามซ่าง เล่นได้สามเพลงก็แล้วแต่ เพราะว่าอะไร เพราะว่างานวันนี้เจ้าภาพเพิ่นจ้างขาดโตแล้ว จ้างขาดโตก็เลยบอกว่าพ่อมันสิบ่ได้
บ่ได้เกี่ยวกับคน
เออ คันมันตกแบบนี้น่ะมันสิบ่ได้ หนึ่งคือบ่ได้คน บ่ได้คน มันสิบ่มีคนเข้าเบิ่ง มันสิยากจังซั่นจังซี่ ทั้งหลังเวทีก็น้ำท่วมน้ำจืด เล่นกลางเว็นได้บ่ มันว่าบ่ได้ ถ้ามาเล่นกลางเว็นบ่ได้ เพราะว่าช่วงกลางวันน่ะ นักเรียนจะเรียนหนังสือ แม่นบ่ บ่ได้หยุด นักเรียนก็จะเข้าเรียนปกติ มันเลยบ่ได้เลย อีกอย่างหนึ่งเจ้าภาพเพิ่นก็ยากงานทั้งปี เพราะวันนี้เป็นรถแห่เด้มื้อนี้ รถแห่สาวน้อยเด้ ของพระเอกเข็ม กมลชัย ผู้จัดการเข็ม งานมื้อนี้ พร้อมทีมงานแล้วก็รับเชิญสุสายใย กลางเว็นนี่ไกลมาพอดีนี่ บ้านหยังกับบ้านม่วงหวานบ่ งานเจ้าภาพเพิ่น หลังเวทีก็จืด เมื่อคืนฝนตกครับ เมื่อคืนฝนตก ตกแล้วบัดนี้เนี่ยพ่อก็เลยสั่งงาน เพราะพ่อคุยกับเจ้าภาพแล้วว่ายังไงก็เล่น เพราะว่าเพิ่นขายบัตร บัตรแข็งให้แล้ว อย่างน้อยๆก็คือ มันจะบ่มีข้อครหาว่าหมอลำบ่เล่น ขอเงินคืนกับเจ้าภาพใช่ไหม เจ้าภาพเพิ่นก็ได้จ้างขาดตัวมาแล้วเนาะ เพิ่นก็เลยว่าอันนี้บ่ได้ซีเรียส เพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์มอบให้กับทางวัดทางโรงเรียน ทางบ้านละเวียง เพิ่นสิได้บูรณะสร้างของเพิ่นต่อไป ก็เลยว่าจั่งใดพ่อยุทธก็ต้องเล่นเด้อว่าซั่น พ่อยุทธก็เลยไปเบิ่ง น้ำมันหลายๆเนาะ แฮงอีหลีเด้เมื่อคืนนี่ น้ำเต็มทั้งใต้ มีหยังสิระบายทันบ่ล่ะพ่อ ซั่นดอก เด็กน้อยผมสิบ่ ไฟสิบ่ลงช็อตลงหยังนี่ เลยแจ้งไปทางกลุ่มทีมไฟก็เอาถือว่าพร้อมกันอยู่ดอก ไฟทีมเครื่องเสียงทั้งพี่มอดทั้งอาจารย์เบนก็ เขาก็รับปากไว้ว่า ถ้างั้นก็คือให้ไปเช็คระบบให้ดี พื้นไฟให้มันปลอดภัย หม่องใดมันเส้นมันมิ่นเมยกขึ้นที่สูง ยกขึ้นที่สูงแล้วก็จั่งสตาร์ทเครื่อง แบ่งก็ดับเครื่องได้เมื่อคืนนี่ครับ เปิดฟันอนุญาตมันไฟสามเฟสเนาะ เราก็เลยสั่งเข้าไปในงาน ทีมงานก็ ออดออดแอดแอดได้ฮะลางคนก็ได้ฝนตกก็อยากพักอยู่เด้นะ
จะค้าน
<laughs> อยากข้านอยู่
<laughs>
อยากข้านอยู่
แต่ว่าเฮาก็มาหาเงินเนาะเมื่อธรรมดาละ
งาน ก็เรียกว่าบ่ได้ดอกเจ้าภาพเพิ่นวางซั่นก็โชคดีตัวซั่นดอก
เจ้าภาพเพิ่นบ่ยากเฮาก็ บ่ยากตัว เพิ่นเว้าซันเด้พอหยุดเว้าเพิ่นเห็นอิหยังย่องลูกสาวก็เลยจับโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายซันเด้พี่น้อง
ยอง เป็นหยังจังยองว่าติพ่ อได้ยองเนี่ยเพราะทีมงานก็บางคนก็ว่า มันตกแบบนี้มันจะเล่นได้ไหมพ่อทีมงานเข้ามาในกลุ่มเนาะ รถไปนี่ละแล้วสิเดียวเติมน้ำมัน
เอามอไซค์ คือมาอยู่ตะหนา
ฝนตกแบบนี้มันจะเล่นได้ไหม ตั้งแต่นั่นสินะแต่ยอมใจนางก็คือ นางนี่พอได้ยินพอว่ามื้อนี้บ่มีโชว์เด้อ ลำเลย นางตอนนั้นนางเล่นอยู่
อืม
นางเล่นกินข้าวหรือคุยกันกับหมู่พ่อแม่เพิ่นอยู่นะ ก็เลย ประยุทธ์ก็เฮ็ดงานของประยุทธ์ไปก็คุยงานคุยกันไป นางเฝ้าแล่นบัดนี้เฝ้าแล่นมาหา ผู้เอเอาพญารัตเจ้าก็ตามข่อยมา
อีก300 เมตรขับต่อไปยังถนนหมายเลข 2333
เฝ้าแล่นไปถามครูเอว่า ลาสิได้ขึ้นบ่มีโชว์บ่หรือลาสิได้ลำนะ อันลำก็สิบ่ได้เฝ้านะ ครูเอก็เลยบอกกำลังคุยกันอยู่ว่าพ่อเราเสียจังไหนเพราะว่าบอกจุดคุยเราก็เลยสั่งงานไปนะ สั่งทีมงานทุกคนเตรียมตัวแต่งหน้า แดนเซอร์อาจจะไม่ได้ขึ้นเพราะว่าหลังเวทีน่ะมันจืด
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 2333 อีก
หลายสิ่งหลายอย่างนางก็เลยเฝ้าเรียนไปถามครูเอครูเอก็ได้ย่องเรื่องมันขึ้น นี่มันยังอย่างอุ๋งอิ๋งนี่ว่าซั่น นางรีบวิ่งมาถามเลยว่า จะมี ช่วงไหมก็เลยว่าพี่น้องมาถ่าเนี่ยถ่าอุ๋งอิ๋งผู้เดียวเด้ ถ่าอุ๋งอิ๋งให้ ยังไงก็ต้องเห็นอุ๋งอิ๋งสิแม่ก็เลยจัดโชว์นางขึ้นเต็มได้บอกทีมงานไป นางรีบเฝ้าไปแต่งหน้า ตั้งแต่งหน้าอยู่แล้วบัดนี้ก็ check sound นางก็ว่าขอ check sound เด้อพ่อว่าซั่น ก็เลย นางก็ออกมาทั้งคิวว่าท่านเลี้ยวได้เหมือนกัน ออกมา check sound ก็ได้ เปล่าไปแต่งหน้าคิวขึ้นยัง ออกมา check sound check sound เสร็จนางก็ลงไปแล้วก็ปล่อย ทีม ดาวรุ่งขึ้นไปเตยพี่น้องนี่ดึงคนหลายพี่น้องมาขึ้น นี่ต้องบอกว่าความเป็นมืออาชีพมันอยู่ที่ใจ มันเกิดมันออกมาจากใจพี่เด้มันบ่ได้ เสแสร้งหรือว่าต้องจังซั่นจังซี่เด้ แม่นบ่ การเป็นศิลปินการความรับผิดชอบต่องานต่อหน้าที่
แม่น
เห็นแววเด็กคนนี้ตั้งแต่นู้นตั้งแต่ เรียนอยู่บ้านนั่นอีหยังก็คือทั้งศรีสะเกษ ทั้งโพธิ์ศรีสุวรรณติ ที่ฝนตกแห้งๆมื้อนั้นแม่พ่อจิตตะมาหาเฮาแม่นเนาะ
เพิ่นซื้อกุ้งซื้อหยังมาเฮาย่างกุ้ง
มันซื้อกุ้งซื้อหยังมาย่างมื้อนี้ก็คืนฝนตกนั่งขึ้นรถแล้วเด้ นั่งขึ้นรถสิออกไปแล้ว บัดนี้พอหยุดก็นอนอยู่เนาะตอนนั้นเนาะได้ลุกขึ้นมา ก็เจ้าภาพมาคุย เจ้าภาพมาคุยว่า ยังไงก็ต้องเล่นต่อติเถ่าเต้ยล่าก็ได้ติมันว่า
เต้ ยล่า
เต้ยล่าก็ได้สุดบ่ต้องใส่ก็ได้กันผู้ใดล่างหน้าแล้วก็ขึ้นแบบนั้นก็ได้ เป็นนางทักเข้ามาก่อนหมู่เลย มาลาได้คืนบ่พุ่นน่ะขนาดนางบ่ทันได้เป็นศิลปินได้ตอนนั้น นะบ่ทันได้เป็นอัน อิหยังก็ ดังแล้วล่ะดังแล้วล่ะแต่ว่าบ่ทันได้
ท่าน ได้ซุปตาเป็นซุปตา
บ่ทันเป็นซุปตาดังในพี่น้อง ฮักหอมแล้วล่ะทักเข้ามาว่าต้องขึ้นซะบ่ทันโดน ตีรถกลับขึ้นมาเนาะขนาดออกไปแล้วเด้ ว่าก็ธรรมดาทั่วไปก็สร้างภาษาเพียงเดียวนึง แม่นว่านางก็เลยขึ้นเดี๋ยวมันขึ้นทั้งงานทั้งฝนตกสิ ทั้งฝนตกทั้งไปหยอกกับผู้ใดก็หมด ที่เป็นคลิปกันอยู่นะ บนเวทีเพราะว่านางมีความรับผิดชอบมาก ต้อง ยอมใจนางคือกันว่า ความรับผิดชอบของนางสุดยอด บ้านกับเฝ้าแลนแต่งหน้าแต่งตาเนาะปาดหน้าครั้งนี้แม่พี่น้องมึงเนี่ย
ขนาดเด็กน้อยได้นี่ว่า
เนี่ย ติดกับผู้ใหญ่ว่าสิมันสิเล่นได้บ่มัน สิอันตรายบ่มันสินั่นนี่
หาแต่แนวเว้าไปติ
สมัยพอยุทธแม่จริงอยู่นั่น โอ้ยหังไม้สายเนาะ ไม้สาย ทั้งไฟตอดเนี่ยไม้ตอดเนี่ยปาดขาดเถอะ
ฝนแห้งต้องคู่ใหม่ตัวน่ะ
แห้งหลาย
ยังคู่เฮ็ดใหม่นำ
แห้งตรงแห้ง ฝนมันตั้งแห้งน้ำเลย เอาไปอยู่เลยเนาะขาดกันกระจุยกระจายเลยพี่น้อง
หญ้าบ่มีหญ้าบ่มี
เนี่ยบ่มีแตงคู่ใหม่ จ้ะ ทางนี้อึ้งก็สิลอยเต็มหนองอยู่
<laughs> พี่น้องทางใดก็เฮาไปมื้อเฮาสิไปมื้อนี้
ไหน
เฮาสิไปมื้อนี้
ทางปราจีนบุรี
ทางปราจีนบุรีเอาอึ่งมาฝากพ่อยุทธเด้อถามหาแต่อึ่งเด้มื้อนี้
ตำบลวังดาน
พี่น้องทาง
เอาเห็นฝนไหมนะ
ฝากถึงพี่น้องทางปราจีนบุรีเอาอึ่งมาฝากพ่อยุทธเด้อผู้ใดได้อึ่งหลายพี่น้อง
ตำบลวังตาล
จังสั่นล่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า
ยังสิมีเรื่องเล่า
ยังสิมีพ่อยุทธเว้าอีกหลายอย่างอยู่ถึงลูกสาวเอา
เอา อันแนวใดผู้ใดเฮ็ดดีก็ย่องแล้วเนาะ
เออ เฮา
ผู้ใดเฮ็ดบ่ดีก็ปรับปรุงและแก้ไข
แม่น
ปีหน้าปีรุ่นอีกบ่จักกี่งานนี่ก็สิเหมิดงานแล้วเด้ ก็จะมีการพิจารณา โอ้ ว่าหลายคนอาจจะได้ไปต่อ หลายคนอาจจะได้ให้พักซะ คันเมื่อยก็ไปพักกันเนาะ แม่นบ่ซั่นน่ะ พูดศิลปินอีกวงสองที่เขาบ่มีงานบ่หลาย เขาพร้อมที่สิขึ้นมาดันวงหนึ่ง นี่สิเปลี่ยนศิลปินซะผม
อ่ะ
ขยับตามขั้นนะพี่น้องเนาะ อ่ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สบายดีพี่น้อง